ทั้งวันทุกคนกินกาแฟแก้วเดียวแล้วก็มาเน้นกินชาเอานะคะทั้งวันเนี่ยค่ะกินแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ ขออนุญาตนะคะทุกคนหลอดไม่ต้องไม่ทันใจนะคะ บอกเลยอร่อยมาก ใครอยากกินชาอร่อยอร่อยมีประโยชน์ได้สุขภาพครูนะคะทุกคน10 ปีแล้วนะคะผ่าตัดมา15 ปีแล้วนะคะนี่ค่ะผ่าตัดนะคะเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดนะคะผ่าตัดมาเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็ซ่อมลิ้นหัวใจมาแล้ว4ลิ้นนะคะทุกคนเนื้องอก9ก้อนในร่างกายมันฝ่อหายหมดแล้วแล้วคุณเชื่อไหมว่าเปลี่ยนอวัยวะเทียม ผ่ามา15 ปีกินยามา5 ปี อีฉันผ่ามาได้เท่าอายุลูกนะคะเพราะว่าคลอดลูกเสร็จปุ๊บเส้นเลือดใหญ่ฉีกขาดเพราะฉะนั้นอายุลูกกับอายุอีฉันนะคะ <laughs> อายุที่ฉันผ่าตัดอายุเดียวกันนะคะผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่มาแล้วซ่อมลิ้นมาแล้วแล้วมีเนื้องอกในร่างกาย9ก้อนทุกคนค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะหัวใจโตน้ำท่วมปอดโอ้โหแม่เจ้า กินยามา5 ปีอัดยามา5 ปีทุกคน5 ปีที่อัดยาเพราะอะไรคะ1ต้องกินยาลดความดัน2ต้องกินยาที่ละลายลิ่มเลือด3ต้องกินยาที่จะทำให้แบบว่าเอ้ยคนโรคหัวใจต้องกินยาเนาะซ่อมลิ้นซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องกินยาประจำตัวกินยาเป็นกำๆค่ะมา5 ปี5 ปีนะคะที่กินยาเป็นกำๆเลย จนพอครบ5 ปีทุกคนอยู่ๆมันฉีกต่อเส้นเลือดมันฉีกต่อหมอก็ส่งตัวไปผ่าตัดด่วนอีกรอบ2นะคะพอกินยาผ่าตัดมาแล้วได้5 ปีพอจะเข้าปีที่6พอครบ5 ปีอ่ะทุกคนเข้าปีที่6หมอค่ะก็ส่งตัวไปจะให้ผ่าอีกรอบหนึ่งปรากฏว่ารอบนี้ผ่าไม่ได้แล้วเพราะว่ามันใกล้อวัยวะสำคัญถ้าผ่าแล้วหมอกลัวว่ามันจะเข้าสมองเข้าอวัยวะสำคัญนะคะก็เลยไม่ได้ผ่าทุกคนไม่ได้ผ่านะคะรอบ2ไม่ได้ผ่าผ่ารอบเดียวก็เลยบริจาคร่างกายแล้วหันมาดูแลตัวเองด้วยสิ่งนี้เลยด้วยสิ่งนี้ค่ะก็คือ ชาชงสมุนไพรนะคะเมื่อก่อนไม่ได้ชงแบบนี้นะคะไม่ได้ชงแบบนี้นะเมื่อก่อนนะคะก็ซื้อสมุนไพรตากแห้งค่ะมาต้มนะคะมาต้ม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 เดี๋ยวนี้ทำง่ายขึ้นก็คือทำเป็นซองชานะคะแช่หรืออยากกินง่ายก็ต้มเหมือนครูเลยก็ได้นะคะเอาซองชาใส่ต้มวันละ6ซองน้ำ2ขวดใหญ่แล้วก็ใช้ซองชา8ซองไม่ใช่6ซอง8ซอง10 ปีแล้วค่ะ ไม่หาหมอ ไม่ป่วย เดินทางบ่อยไปต่างประเทศบ่อยอากาศเปลี่ยนบ่อยเขาเป็นโควิดกันเขาเป็นนู่นเป็นนี่กันเดินทางกลับมาเป็นไข้อ่อนระโหยโรยแรง ชนิตาไม่มีทุกคนสังเกตนะเดินทางไปไหนชนิตาไม่เคยแบบว่าหายไปเลยชนิตาก็คือมาไลฟ์ปกติ ตื่นปกตินอนได้ตื่นปกติทำงานได้เลยอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้เลยนะคะทุกคนไม่ต้องเชื่อ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรักตัวเองคุณไม่อยากไปหาหมอคุณไม่อยากให้หมอแบบนัดว่าทุกๆ3เดือนต้องมาตรวจสุขภาพทุกๆ3เดือนต้องมา check up อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกๆ3เดือนต้องมาดูว่ามันใหญ่ขึ้นมันเล็กลงหรือมันอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่อยากมีสภาวะที่จะต้องแบบว่ามีนัดกับคุณหมอ อย่างเงี้ยค่ะคุณต้องนี่เลยเลือกให้สมุนไพรดูแลนะคะเลือกให้สมุนไพรหรือเลือกอะไรที่ดีๆอะค่ะทุกคนมาดูแลซึ่งครูค่ะก็เลือกสมุนไพรของ นพเก้ามาดูแลแล้วจะบอกว่าทุกคนขาเลือกสมุนไพรมาดูแลอย่างเดียวไม่ได้นะคะสมุนไพรที่ดูแลตัวเราเราต้องรักตัวเราเพราะฉะนั้นต้องหาสมุนไพรที่เป็นออร์แกนิกต้องหาสมุนไพรที่ไม่ใช้เคมีต้องหาสมุนไพรที่ปลูกด้วยเกษตรอินทรีย์ปลูกด้วยการไม่ใช้เคมีต่างๆปลูกด้วยแบบว่ามีการตรวจสอบได้ปลูกด้วยแบบว่ามีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบพื้นดินหรือว่าตรวจสอบการปนเปื้อนอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อความสบายใจนะคะ ก็ไหลมาไปไปมามาก็มาเรื่องชานะคะทุกคนเพราะว่าอะไรคะ10 ปีแล้วนะคะ10 ปีแล้วที่ไม่ได้หาหมอเลยนะคะ10 ปีแล้วนะคะ อร่อยมากอร่อยที่สุดใน3โลกสูตรนี้ และถ้าคุณอยากอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกใส่มะขามนะคะครูปกติตอนนี้มะขามเปียกหมดปกติครูจะใส่มะขามเปียกลงไปด้วยตอนน้ำเดือดๆทุกคนเอ้ยมันเปรี้ยวสะใจมันเข้าห้องน้ำสปูสปาสปูสปาร์อย่างเงี้ยค่ะร่างกายเราก็จะแบบแข็งแรงไงไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะเห็นไหมหน้าท้องแบนเรียบใครเห็นครูก็บอกว่าทำไมครูหน้าท้องแบนเรียบหน้าท้องแบนเรียบนะคะนี่แหละเคล็ดลับของครูนะคะถ้าอยากหน้าท้องแบนเรียบก็ต้องใส่มะขามลงไปด้วยนะหย่อนเม็ดหย่อนมะขามอะค่ะลงไป แซ่บเวอร์